สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโลกโมลี
ค่ะ วันนี้เราจะพามาทำบุญที่วัดโลกโมลีกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวชมข้างในนะคะ ไป
ไปกันเลย อันนี้คือวัดโลกโมลี เป็นวัดของเชียงใหม่ที่มีอายุเก่าแก่มานานแล้ว
ไปเข้าไปข้างในกันต่อ
เราไปดูกันข้างในกันเลย
ไป
ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยก็ได้ เพราะว่า บรรยากาศสวย ถ่ายรูปน่าจะสวยมากๆ นี่ ไอสวยๆ เป็นไอน้ำ
เย็นด้วยเย็นด้วยเย็นด้วย
ตรงนี้ก็มีเราเข้าไปวิหารก่อนดีกว่าไหม
ไป
เราเข้าไปดูวิหารก่อน
ข้างในดีกว่า
เพราะตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสวยๆ
เดี๋ยวเราจะไปในวิหารกันนะครับเพื่อนๆ วิหาร เป็น วัดเก่าแก่500 กว่าปีครับ
คนที่ใส่รองเท้าเหมือนกันเลยนะสไตล์เดียว
วิ
เอ้ย
หารสวยมาก นะครับ
วัดสวยๆ
วัดอายุ กี่ปีวัดนี้
6 ถึงเกือบ700 ปีแล้ว
อยู่มานานแล้วที่รู้คืออยู่มานานแล้ว
อยู่มานานกี่ร้อยปีแล้ว
เขาน่าจะเป็นลุงเป็นปู่เราแล้ว เดินข้ามไม่ได้
เป็นลุงปู่น้อยไปไหม
<laughs> เป็นทวด อุ๊ยนี่ข้างในสวยมากเลยค่ะ ก่อนเราเข้าเราต้องถอดรองเท้าก่อน
วิหารสวยนะครับเพื่อนๆ เข้าไปดูข้างในพระพุทธรูปนี้องค์ใหญ่สีทองเลย
เป็นสีทองทองหร่ามเลย อุ๊ยข้างบนมีลายลวดลาย ข้างบนมีลวดลาย
มองไม่เห็นอะมืดอะ
มีลวดลายแตกต่างกันไปเนี่ยมีตอนพระพุทธเจ้าประสูติอยู่เลย ใช่ปะ ไม่มีข้างในแล้วอะไรแล้วแต่ว่า มันกลับมีใบไม้ออกมาได้
ก็เข้าไปอยู่ในนี้ได้
ลองเข้าไปดู <laughs> สักพักติด
แล้วเดี๋ยวมันออกไม่ได้สักกำเลย
เฮ้ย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  เอาลองฟังเข้าไปดูไหม
เข้าไปดู
เข้าไปสิงในต้นไม้ละ
นี่เป็นเทพแห่งต้นไม้
<laughs>
<laughs> ช้างตอนเนี้ยได้ยินมาว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ในระดับหนึ่งเลย
อ๋อเหรอ
สวย เขาปั้นน่าจะปั้นนานเนาะ
มันเป็นช้างอะไร
เป็นเหมือนช้างเผือก
ช้างเผือก
นี่ มีประวัติเชียงใหม่ตรงนี้
เอาไม้มาเอาไม้มา
ลองไปอ่านให้ลูกไปอ่านก่อนอ่ะ
โอ้ย
มันเป็นป้ายสถานที่ท่องเที่ยวลูกไม่ใช่ป้ายประวัติ
มันมีประวัติ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋ออนุสาวรีย์
เป็นจุดท่องเที่ยว
เข้าข้างหน้า ตรงนี้มีจุดที่ชวนมหัศจรรย์เยอะมาก นี่พ่อ
อันนี้ระฆังตีตอน
ระฆัง
ลองไปสั่นระฆังดูไว้
ว่าไปเรื่อยเป็นสั่นระฆังของพระที่เขาเอาไว้
ไปอ๋อสั่นได้ด้วยเหรอ ปลุกตอนเช้า
ปลูกตอนเช้าว่าไปเรื่อย เขาเป็นระฆังของวัด
นี่
พาไปชมเจดีย์ที่สวยงาม
เจดีย์ที่เป็นจุดแลนด์มาร์ค
ของวัด ใช่โอ้โหยังใหญ่เหมือนรู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนมาวัดเจดีย์หลวง
เขามีซ้อม ใช่ที่เขามี
แต่เป็นวัดเจดีย์หลวงที่มันยังแบบครบสมบูรณ์
แต่พระเจดีย์ใหญ่มาก
ใช่
อิฐนี้เป็นอิฐโบราณหรือเปล่าหรือว่าอิฐ มาต่อเติมใหม่ ฮะ
เป็นว่าจะมีบางจุดที่เขาต่อเติม
โด น่าจะเป็นเก่าแก่ แต่แรก
วัดเก่าแก่
เขามีบันไดขึ้นไปอ่ะขึ้นไปให้ ไปดู
ไปซ่อน
ฟ้าลองหาดูพญานาคห้าเศียรไหมหนู
พญานาคห้าเศียรฮะ ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะพ่อไปดูป้ายอ่านป้ายเมื่อกี้บอก จุดโดดเด่น
อุ้ยดูดินกมันกำลังจูจีกัน โอ้ยนกกำลังจูจี
ไหนขอดูดิมองไม่เห็นมองไม่เห็น
นกกำลังจูจี
ในวัดก็ไม่เว้น
ไหนมองไม่เห็นนะ
นกมันกำลังจูจีกันตัวอย่าไปยุ่งกับมัน
วัดจะอยู่ในเมืองนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยพญานาคห้าเศียรหรือเปล่าพญานาคที่อยู่หน้าประตูอะห้าประตูหรือเปล่า
ฮะ มั้ง
น่าจะใช่พญานาคห้าเศียร
เนี่ยบอกจุดโดดเด่นของพระเจดีย์นะข้างบนจะเป็นเรียกว่าทรงระฆัง ครอบ
ฝนตกแล้วพี่
สร้างปี 2570 2070 2070มากี่ปีแล้ว
มันห้าไม่ได้พ่อมันห้ามไม่ได้เพราะมันมีมุมละสี่อ่ะ พ่อมันมีมุมละสี่
เราดียามดีฝนตก เรามาหลบฝนกันก่อนนะครับ กลิ่นหอมๆอ่ะ
นี่ไง มันมีกับข้าว
ขายใช่ไหม ขายใช่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่วัดอื่น ที่น่าสนใจครับโอกาสหน้าจะพาไปอีก